ดลเป็นช่างไม้เก่าที่เชื่อเรื่องภูตผีมาตลอด เขาแกะสลักหุ่นไม้ตัวหนึ่ง ตามตำราที่ได้มาจากตลาดมืด ตำราบอกว่าถ้าเลี้ยงถูกต้อง หุ่นจะคอยกันสิ่งไม่ดีให้ และห้ามลืมเซ่นในคืนพระจันทร์ดับ ดลทำตามทุกอย่าง วางข้าว น้ำ และธูปไว้หน้าหุ่นทุกคืน จนกระทั่งคืนหนึ่งเขาเหนื่อยเกินไป และหลับไปโดยไม่ได้เซ่นตามกำหนด กลางดึกเขาตื่นขึ้นมาเพราะเสียงแกละ แกละ เหมือนของแข็งลากไปตามพื้น เขาเปิดไฟไม่ติด ทุกอย่างมืดสนิท เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จากปลายเตียง ดลเพ่งมองในความมืด เห็นเงาเล็กๆรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่แขนขายาวผิดสัดส่วน กำลังคลืบคลานมาหาเขา มันคือหุ่นตัวนั้น แต่ตอนนี้มีเศษเชือกสีแดงที่คอ เหมือนถูกกระชาก และลวดลายบนไม้บิดเบี้ยว เหมือนกำลังโกรธ เสียงไม้กระทบพื้นดังถี่ขึ้น ก่อนมันจะยืนขึ้นเต็มความสูง ดลเห็นปากมันแง้มออกช้าๆ เหมือนจะพูดได้ เสียงแหบต่ำดังออกมาว่า หิว